คุณฉันจะไปขึ้นรถแล้วนะ
ผมมาให้กำลังใจคุณครับ แล้วผมจะพาคุณเดินไปส่งไป
คุณไปส่งนะ
ใช่ผมจะไปส่งคุณเองครับ เออ คุณหลวมตัวเข้ามาแล้วเหรอ เกาะให้นั่นนะจ๊ะ
เขาบอกว่าถ้าฉันยอมนั่งรถเขาจะถ่ายรูปกับพี่ต้าอู
นี่ไงพี่ต้าอูอยู่เนี่ย
ผมขึ้นรถคันไหนอ่ะ
เอา
ผมต้องฝากฝากฝากกับชีวิตด้วยนะฮะ
พร้อมไหมคะพวกเรา
ไม่ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ ต้องเชื่อใจเขาบอกว่าเป็นระดับโลกเลย
เอาล่ะเราจะเริ่มแล้ว ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
เต็มที่ครับผม
ครั้งแรกของหนู
มีเท่าไหร่ใส่หมดครับ
ทุกคน พี่บ้านสู้ค่ะเท่มาก
ครับ
ตื่นเต้นสุด
ครับผม
เรามีพลขับที่โคตรเก่งเราอย่าไปกลัว
ครับผม
หนูจะนั่งข้างๆแบบเงียบๆหนูต้องไหว้ด้วย
ดูหน้าเจนนี่ดีกว่า เจนนี่ทำไมหนูไม่สดชื่นเลยลูก
พี่เมื่อกี้เขาบอกว่าเมื่อกี้เขาบอกเขาแค่ลองเครื่องอะ
แล้วมือมันสั่นด้วย
หนูไม่ไหวแล้ว อันนั้นของพี่ตา
รูปถ่ายรูปมาเจนนี่มาดูเจนนี่ว่าฉี่แตกหรือเปล่าครับทุกคนครับ เจนนี่เป็นไง น้องเจนนี่ของฉัน น้องเจนนี่ของฉัน ไปลูกไป เจนนี่ไหวไหมลูก เจนนี่บอกว่าพี่คะหนูไม่ไหวแล้วหนูไม่ไหวจริงๆค่ะ พวกเรามาดูเจนนี่ เจนนี่เกือบขี้แตกแล้ว
ครับขออนุญาตทีมงานนะครับพาน้องไปเลยนะครับ พาน้องไปเลยนะครับอ่ะใครอยากถ่ายครับอ่านะครับเศรษฐกิจสามก็เชิญเลย
ครั้งแรกและครั้งเดียว ครั้งแรกและครั้งเดียวแล้วก็ จะเก็บคลิปนี้ไว้ให้ผัวดู
ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องลอง
เมาเหมือนคนกินเหล้าเลยนะ
Thank you ขอบคุณครับ
ลงจากรถเหมือนลงจากเครื่องเล่นที่หวาดเสียวมาก
เป็นไงบ้างคุณแม่
ฮะ
จากประสบการณ์
โอ้ชอบ ชอบมากเลย
แล้วทำไมเลิกลัก
รอบ แรกถามพี่คนขับหนูลงได้ไหมพี่ไม่ทันแล้วเจนนี่โอ้โห แล้วถามเขาด้วยนะว่าพี่อะแชมป์อะไร แชมป์ญี่ปุ่นเป็นคนไทยคนเดียวที่ได้แชมป์ที่นั่นลีลาพี่เขาก็เลยเป็นอย่างที่เห็น